หากว่าใครที่มีโอกาสได้รับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนี้ พยายามตั้งใจฟังให้ดีๆ เริ่มแล้วตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ปริมาณฝนตกหนักน้ำล้นโอ่งแน่นอน สี่สิบห้า จังหวัดนี้เท่านั้นเตรียม ซึ่งในบางพื้นที่เขาเริ่มได้รับกันตั้งแต่บางพื้นที่ช่วงเช้า บางพื้นที่ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา และพื้นที่ไหนที่ยังเป็นพื้นที่รอคอย ท่านมีเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ หากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ติดตามแอดมินมาอย่างต่อเนื่อง บางท่านอาจจะทราบกันแล้วนะครับ เพราะได้ดูคลิปวิดีโอของแอดมินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วให้รีบไปดูคลิปวิดีโอของแอดมินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เพื่อทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนในรอบนี้แอดมินต้องขอเกริ่นนำว่ามาจากหลายปัจจัยองค์ประกอบรวมๆ จะทำให้ปริมาณของฝนในรอบนี้จะเยอะยิ่งกว่าที่พายุได้เข้าไทยแบบตรงๆ ลูกก่อนก็คือซูริกนั่นเองนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ตั้งแต่ซูริกเข้าไม่มีฝนตกเลย เชื่อไหมครับว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ โดยเฉพาะบริเวณพ่อแม่พี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ซึ่งในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออก ภาคเหนือ และบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แทบไม่เจอแสงแดดเลยบางพื้นที่นะครับ กลัวน้ำท่วมฉับพลันรอบสองกันด้วยซ้ำ แต่จากมูลเหตุที่ทำให้มีปริมาณของฝนเพิ่มในรอบนี้ แอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าทั่วไทยจะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวปกคลุมได้อยู่ หลังจากที่พายุซูริกได้สลายตัว ใช่ครับ แม้แต่กระทั่งบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ บริเวณทางภาคกลาง บริเวณทางภาคตะวันออก แล้วก็จะเน้นทางภาคใต้ตอนบนนะครับ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวต่อไปนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปริมาณของฝนค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ไม่รอด รอบนี้จะเจอปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วมันเป็นปัจจัยอะไรล่ะ ที่จะทำให้มีปริมาณของฝนตกหนักได้เช่นนี้ ยิ่งกว่าพายุซูริกเข้า และพื้นที่ใดกันบ้าง ที่มีโอกาสจะเสี่ยงเจอปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม แล้วก็รับฟังรายละเอียดนะครับ แอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจเท่านั้นนะครับ หากว่าใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครกดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ เชิญมารับชมและรับฟังกันได้เลยครับ จากรายงานล่าสุดเผื่อว่าบางท่านยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่มีเวลาเข้ามาดูพยากรณ์อากาศ อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลในจุดนี้นะครับ แอดมินขออนุญาตเกริ่นนำสักเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับล่าสุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณทางประเทศไทย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ หลังจากที่พายุซูริกได้สลายตัว และคลื่นลมกำลังค่อนข้างแรงนะครับ บริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยตอนบนนะครับ คาดการณ์จะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจากแบบจำลองนะครับจะเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆของวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม และบางพื้นที่ยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักต่อเนื่องได้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนในส่วนของจากการอัปเดตตามแบบจำลองเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันทีหลังนะครับในส่วนนี้เราจะมาอัปเดตประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดนะครับซึ่งรายงานก็บอกว่าในประเทศไทยนะครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและบริเวณทางภาคตะวันออกส่วนทางภาคใต้จะมีปริมาณของฝนตกหนักในบางพื้นที่ทั้งนี้เนื่องมาจากว่ามีแนวของร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านอยู่แถวบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยตอนบนจึงขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มจังหวัดที่คาดว่าจะเจอปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับตั้งแต่ช่วงวันนี้ก็คือ ยี่สิบสอง กันยายนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายชื่อจังหวัดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าบริเวณทางภาคเหนือนะครับก็จะเสี่ยงแถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางจังหวัดพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจะเน้นทางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองชลบุรีจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้จะเน้นทางจังหวัดระนองและพังงาจากนั้นในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณทางภาคเหนือจะเน้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณทางภาคกลาง จะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดระนอง ในส่วนของคลื่นลมนะครับ บริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยช่วงนี้มีกำลังค่อนข้างแรง โดยทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทางอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวอย่างระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามัน และทางอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน อันนี้ก็จบไปหนึ่งส่วนนะครับสำหรับประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา จากนั้นเรามาอัปเดตจากแบบจำลองนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตล่าสุดในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยภายในวันนี้แนวของร่องมรสุมได้พาดผ่านบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วก็ประกอบอีกทั้งถ้าเรามาดูในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ก็จะมีเจ้าความกดอากาศต่ำหรือก็คือน้องๆของพายุนั่นแหละครับ ปกคลุมทางทะเลจีนใต้ตอนบน แล้วก็บริเวณทางอ่าวตังเกีย โดยถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องสังเกตไอคอนที่เป็นสีขาวๆที่กำลังวิ่งอยู่นี้ นี่คือไอคอนที่แสดงค่ากระแสของลมที่พัดพาว่าในช่วงเวลานี้นะครับ กระแสของลมได้พัดพาไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในบริเวณรอบๆของเจ้าความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุขนาดเล็กๆนะครับ กระแสของลมที่พัดพาระดับเหนือพื้นผิวน้ำทะเลจะพัดพาลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นั่นก็หมายความว่าการพัดยกของปริมาณความชื้น หรือว่าสร้างเป็นกลุ่มฝนได้ค่อนข้างดี ประกอบกับถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า สเกลที่เป็นสีส้มในวันนี้นะครับยังคงปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยด้วยสเกลที่เป็นสีส้มปกคลุมเกือบเกือบครึ่งประเทศในขณะที่ทางตอนบนนะครับกระแสของลมฐานเมฆก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ากระแสของลมชั้นฐานเมฆนะครับยังคงมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงโดยเฉพาะบริเวณทางภาคกลางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างเช่นบริเวณทางนครราชสีมาบุรีรัมย์หรือทางสุรินทร์บริเวณทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้แน่นอนว่าจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่ว่าจะทำให้ในประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนเยอะจะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวอย่างเดียวส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยคาดการณ์นะครับคลื่นลมในวันนี้นะครับบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนทางอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรก็ขอแจ้งเตือนให้กับพ่อพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กนะครับควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกสองวันนะครับถึงสามวันจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตรหรือว่า ห้ากิโลครึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระแสลมบนที่พัดปกคลุมบริเวณทางภาคใต้ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงค่อนๆไปทางปานกลางเท่านั้นตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปพอเราเคลื่อนไปดูในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระแสของลมบนที่พัดปกคลุมบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตามโซนตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นทางตอนล่างมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาจะพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงแน่นอนว่าปัจจัยนี้เกิดขึ้นจากการที่มีความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วก็บริเวณทางอ่าวตังเกียก็จะพัดนะครับเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นหรือว่ากระแสของลมบนบางส่วนและประกอบกับการเสริมของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงจากปัจจัยต่างๆนะครับที่เป็นองค์ประกอบก็ส่งผลทำให้กระแสของลมบนมีกำลังค่อนข้างแรงได้ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับจนถึงประมาณช่วงวันอังคารที่ ยี่ ยี่สิบสี่ กันยายน และหากพ่อแม่พี่น้องสังเกตดีๆในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับกระแสของลมบนบางพื้นที่จะมาจากทางตะวันตกบางพื้นที่มาจากทางตะวันตกเฉียงใต้บางพื้นที่มาจากทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จะพัดเข้าไปพัดสอบเข้าหานะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคกลางตอนล่างจากปัจจัยต่างๆนะครับที่กระแสของลมพัดพาแล้วก็พัดสอบเข้าหากันก็ส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเรามาเช็คกันในเรื่องของฝนฟ้านะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลที่เป็นสีฟ้าจะให้ค่าปริมาณของฝนตกกระจายตัวได้ทั่วไทยแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักที่แทนค่าสเกลที่เป็นสีเขียวสีเหลืองและสีส้มตกหนักเป็นบางจุดเป็นบางพื้นที่ฉะนั้นหมายความว่าการที่จะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากลักษณะตกกระจายตัวได้ค่อนข้างมากตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับซึ่งฝนชุดนี้จะตกตั้งแต่วันนี้นะครับบางพื้นที่ตกแช่จนถึงช่วงเช้ามืดนะครับหากว่าเราเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา ห้านาฬิกาหรือว่าช่วงตีห้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าสเกลที่เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงส่วนใหญ่หรือว่าสีชมพูนั่นเองนะครับหมายถึงว่ามีปริมาณของฝนตกหนักปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากจะให้เป็นส่วนใหญ่ปกคลุมอยู่ทางบริเวณภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้แน่นอนแล้วก็ยังคงมีการกระจายตัวอยู่ทางบริเวณภาคกลางตอนบนทางภาคเหนือตอนล่างบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้แต่ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับสำหรับทางภาคใต้นะครับปริมาณของฝนเล็กน้อยยังคงกระจายตัวอยู่ได้นะครับทางประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักทางภาคเหนือกับทางอีสานตอนบนจากนั้นแอดมินจะทำการเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ครับซึ่งเป็นช่วงเย็นถึงค่ำของวันพรุ่งนี้พื้นที่รอคอยปริมาณฝนชุดใหญ่ในรอบนี้ท่านมีลุ้นเป็นรอบสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับเช่นตั้งแต่แถวทางชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารทางอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมานะครับในพื้นที่แถวนี้ต้องการน้ำฝนนะครับแอดมินได้แจ้งเตือนแล้วนะครับนะว่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวท่านมีลุ้นที่จะเจอปริมาณของฝนตกหนักนะครับเตรียมตัวกักเก็บน้ำกันไว้ใช้ให้เพียงพอรวมถึงบริเวณทางภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีลพบุรีสระบุรีก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนซึ่งในขณะที่ทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านแล้วก็ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับแล้วก็ช่วงนี้มรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับห้ามประมาทนะครับจากแรงๆอาจจะท่วมกันได้ในรอบนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งและกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ